เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ง่วงจริงๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้มันเป็นวันพักผ่อนของผมเว้ยมันเป็นวัน free day free time ของ guywalker นะแต่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมันมีข้าวสารสดใหม่เพิ่งออกจากหม้อหุงข้าวเลยนะครับผมก็เลยอยากจะมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ทานกันนะซึ่งข้าวสารในวันนี้เนี่ยก็เป็น spoil ใหม่นะครับเกี่ยวกับซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี หกสิบเจ็ด part ที่สี่เว้ยก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่าเราจะยังได้ดู part ที่สี่กันอยู่ภายในอาทิตย์นี้ไม่ก็อาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าณตอนนี้นั้นในเว็บช้อปปิ้งของคุณ DaFuqBoom เนี่ยก็ได้มี spoil ปล่อยออกมาแล้วนะครับแถมเป็น spoil ของ part ที่สี่เว้ยจะเป็นรูปของไททัน ทีวีแมนนะซึ่งบอกเลยว่า part ที่สี่นั้นมันต้องดูเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนเลยนะเพราะอย่างที่รู้กันนะว่า location ของ อี พี ที่หกสิบเจ็ดนั้นมันเหมือนจะเป็นฐานทัพของเหล่าคนหัวส้วมเว้ยมันจะมีเออเขาเรียกว่าอะไรจะมีเสาสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับโถส้วมอยู่หลายเสาเลยนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าใน part หน้าเนี่ยมันน่าจะมีคนหัวส้วมตัวใหม่โผล่ออกมาอีกแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันยังมีการต่อสู้อยู่แน่นอนนะใน part ที่สี่เนี่ยซึ่งถ้าหากมันไม่มีฉากอะไรที่ดูเดือดเลือดพล่านเนี่ยก็ไม่เห็นมีความจำเป็นที่มันต้องงอกเป็น part ที่สี่เลยนะครับหรือไม่นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้เจ้าด็อกเตอร์เหลี่ยมตัวจริงอาจจะโผล่มาใน part ที่สี่ก็เป็นได้นะหรืออาจจะมีเรื่องราวสุดช็อกที่รอเซอร์ไพรส์เราชาวคนดูอยู่ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเนื้อหาหลักๆของคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับส่วนสิ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็หมดไปแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าพอผมเข้ามาดูภาพ spoil ในเว็บของคุณ DaFuqBoom เนี่ยปรากฏว่าผมเห็นสินค้าใหม่เว้ยคุณผู้ชมเนี่ยสินค้าใหม่นะครับเป็น figure หรือว่าเป็นโมเดลตั้งโต๊ะนะเว้ยขนาดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยผมกะว่า <laughs> ผมจะซื้อซะหน่อยก็แล้วกันนะครับความสูงอยู่ที่สิบเซนติเมตรนะครับอุ้ยก็สูงอยู่นะสิบเซนส่วนราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับจัดมาเลยคนหัวส้วมหนึ่งตัว ตัวที่สองนะครับความสูงอยู่ที่สิบเซนเช่นกันราคาเท่ากันเดะเป็น Speakerman นะครับผมจัดไปอีกหนึ่งตัว ตัวที่สามนะครับเป็น Cameraman ส่วนสูงอยู่ที่สิบเซนติเมตรเหมือนกันโมเดลเนี่ยบอกได้เลยว่าหล่อเท่เอามากๆเลยนะเป็นของแท้ถูกลิขสิทธิ์นะครับไม่อุดหนุนไม่ได้นะครับเอามาอีกหนึ่งตัว และนอกจากนั้นนะครับในช็อปของคุณ DaFuqBoom เนี่ยก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายเป็นสินค้าถูกลิขสิทธิ์ของคนหัวส้วมโดยตรงเลยนะแบบเถื่อนไม่เอาอย่าไปซื้อมาซื้อในเว็บนี้ได้เลยนะแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะซื้ออย่างถัดไปก็คือเคสโทรศัพท์เว้ยผมคิดว่าเคสโทรศัพท์ผมเนี่ยมันเก่ามากแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเคสลายอะไรดีวะเอาลายพี่คิริโตะละกันมาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับซึ่งเคสโทรศัพท์เนี่ยผมก็ใช้เป็น iPhone สิบ หรือเปล่าแน่ผมคิดว่าน่าจะเป็น iPhone X นะครับนี่นะรูปลักษณ์แบบนี้เลยผมยังใช้ iPhone X อยู่เลยนะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบสามบาทเอาไปอีกหนึ่งชิ้นฮะเอ้า มันไม่ให้ผมซื้อต่อเว้ยคุณผู้ชม คือผมต้องไป complete order พวกนี้ก่อนนะทำไมอ่ะ อยากซื้อทีเดียวไม่ได้เหรอซึ่งราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับผมโอ้ราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่เนี่ยแต่เนื่องจากว่ามันเป็นของแท้ถูกลิขสิทธิ์เราก็ต้องอุดหนุนกันหน่อยนะครับผมเฮ้ยมีจ่ายผ่าน PayPal ด้วยว่ะเอาคลิกเลยดิรออะไรผมมี PayPal นะเอาไว้ซื้อของจากต่างประเทศอะไรประมาณนี้ PayPal เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมนั้นสามารถแดกดซื้อตรงนี้ได้เลย continue อย่างรวดเร็วนะอ่ะเรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมราคาชิปปิ้งมัน หนึ่งพัน เลยเออค่าจัดส่ง หนึ่งพัน บาท What the heck คุณผู้ชมราคาสินค้า สองพันหกร้อย แต่ราคาค่าส่งชิปปิ้ง หนึ่งพัน บาท โอ้ my god ไปต่อไม่ถูกเลยคุณผู้ชม ตังก็หักไปแล้วด้วย โอ้โห คือตอนเนี้ยมันหักเงินผมไปแล้วเว้ย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท แล้วมันจะหักเงินผมอีก โดยให้ผมเลือกว่าจะเอาอะไร ระหว่างรอ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วัน หรือรอแค่ หกถึงสิบ วันไอ้บ้าไม่ต้องคิดมากแล้วกูยอมรอหนึ่งเดือน <laughs> ยอมรอหนึ่งเดือน โอ้โห คุณผู้ชม โค้ดส่วนลดก็ไม่มี แล้วผมต้องมาเสียตังค์ สามพันเจ็ดร้อย โดยที่ค่าส่ง หนึ่งพัน กว่าบาท อย่างนั้นน่ะเลย โอ้ my god guywalker เจ็บช้ำใจ guywalker เจ็บช้ำใจ แต่ก็ต้องซื้อ พอเรามาขนาดนี้แล้วก็ต้องซื้อให้มันเสร็จสิ้น สามพัน บาท กับ figure สามตัว บ้าไปแล้ว แต่ก็เอาเถอะครับแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้างั้นผมก็ continue ช้อปปิ้งให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต้องรอโอเคกูช็อปเสร็จแล้วสิเน่ไหนดูซิเช็คก่อน yeah หนึ่งออเดอร์ของเรา สามพันเจ็ดร้อย บาทโคตรแพงเลย แต่ไหนๆก็ไหนๆเถอะนะครับ ผมอยากได้เคสโทรศัพท์อีกหนึ่งว่ะ ไปครับผมจัดมาเคสโทรศัพท์ iPhone X หรือว่า iPhone สิบ นะครับผมจัดมาไอ้น้องไปอีกหนึ่งชิ้นครับผม ผมว่านะคุณผู้ชมผมเลือกเป็นเสื้อตัวนี้ดีกว่าว่ะ ผมว่าสกรีนมันเต็มสุดละ แล้วก็เอาเป็นไซส์เอ่อ เอ็กซ์ แอล ดีไหม เอ็กซ์ แอล ไปเลยครับ oversize ผมชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็ Add to Cart เรียบร้อยนะครับ ไปอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็เดี๋ยวซื้อของแจกแฟนคลับในช่องเราหน่อยดีไหมเอาไหมเอาไหมเออไหนๆก็มาช้อปปิ้งทั้งทีนึงก็เปิดของให้กับคนดูหน่อยละกัน เอาเป็นเอ่อกระเป๋าละกัน กระเป๋ากระเป๋าแป๊บนึง กระเป๋ามันอยู่โหมดไหนวะผู้ชม Accessory นี่ไงกระเป๋า กระเป๋าแบบนี้เจ้ากันไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เออกระเป๋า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 เป๋ามีแบบเดียวเหรอ เป๋าสะพายอ่ะ ให้น้องๆเขาสะพายไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนอะไรเงี้ย ไม่มีเลยคุณผู้ชมผมว่าใบนี้แหละ น่าจะสวยสุดละ ใบละพันสี่เนี่ย โอ้โหพันสี่เลยเหรอ ผมแจก เอฟ ซี ผมพันสี่เลยเหรอ ถามจริงแฮะ เอาว่าแจกก็แจกแม่งเอ่ยทีนี้เราก็ไปดูที่ตะกร้ารถเข็นของเรานะครับ ดูเลยว่าเป็นเสร็จแล้วมันกี่บาท สามพัน กว่าบาทว้าวค่าส่งอีก สี่พัน ก็เอาเป็นว่าระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังจ่ายตังค์ให้กับคุณDaFuqBoomนะครับก็มาฟังกติกากันหน่อยกันแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากได้กระเป๋าใบนั้นนะครับผมกติกาก็ง่ายนิดเดียวเลยนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับว่าชื่นชอบอะไรในตัวของผม guywalker นะอวยผมเยอะๆเข้าไว้นะครับคอมเมนต์ไหนเนี่ยที่โดนใจผมนะก็รับไปเลยกระเป๋า Skibidi Toilet ของแท้ถูกลิขสิทธิ์นะครับจำนวนหนึ่งใบซึ่งผมจะส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมเลยนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับคนที่จะได้รับรางวัลนี้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับต้องอยู่ใน Discord ของ guywalker นะและสองนะครับต้องสามารถเปิดกล้องอัดคลิปกับผมได้เว้ยคือคนที่ชนะเนี่ยจะต้องมาสัมภาษณ์กับผมนะครับใน Discord ของผมนะและต้องเปิดกล้องขณะสัมภาษณ์นะครับซึ่งหากใครเนี่ยทำตามเงื่อนไขนี้ไม่ได้ก็จะไม่ได้รับรางวัลเหล่านี้ไปนะครับผมโอเคไหมดังนั้นเนี่ยหากใครอยากได้รางวัลนี้นะครับก็ต้องเตรียมพร้อมนะเข้ามาใน Discord ของผมแล้วก็เตรียมกล้องไว้ให้พร้อมนะครับผมซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยได้อัดคลิปสัมภาษณ์ผู้ชนะไปแล้วผมก็จะทำการส่งของรางวัลไปยังหน้าบ้านของผู้ชนะนะครับดังนั้นนะครับหากใครอยากได้กระเป๋าใบนี้นะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วบอกซิว่าชอบอะไรในตัวของ guywalker นะครับอวยกันมาเยอะๆเลยนะใครอวยดีที่สุดรับกระเป๋าใบนี้ไปเลยฟรีๆมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทไม่รวมค่าขนส่งอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมส่วนวันนี้ผม guywalker คงจะเบาตัวไปมากแล้วนะหมดไปเกือบหมื่นบาทนะครับผมถ้าไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผม guywalker กันด้วยเพื่อที่ผมจะได้มีเงินมาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้อีกเยอะๆนะครับแต่ถ้าไงเนี่ยผม guywalker ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ